อะไรทำให้คนคนหนึ่งหันมาอยู่ในจุดที่ต้องถือศีลได้ นี่เป็นคำถามนะคะ จากคนที่รู้จักคนหนึ่งนะคะ ที่เขาเคยถามเดียในวันที่เดียบอกเขาว่าเดียกำลังถือศีลอยู่ และนี่ก็คงอาจจะเป็นคำถามที่ใครหลายๆคนอาจจะสงสัยนะคะสำหรับคนที่เคยเห็นคนที่เขาถือศีลหรือปฏิบัติกันอย่างเคร่งครัด ซึ่งทุกคนรู้ไหมคะว่าศีลเนี่ยไม่ใช่ข้อห้ามนะคะ แต่มันคือข้อปฏิบัติปกตินะคะ ที่คนที่เรียกตัวเองว่ามนุษย์เนี่ยพึงกระทำค่ะคำว่ามนุษย์นะคะ มาจากคำว่ามโนหรือมน ซึ่งแปลว่าใจนะคะ แล้วก็คำว่าอุตสยะนะคะ แปลว่าสูงส่ง มนุษย์จึงหมายถึงผู้ที่มีใจสูงดังนั้นนะคะ การเป็นมนุษย์ที่แท้ก็คือการเป็นมนุษย์ที่มีใจสูงนั่นเองค่ะ ศีลนะคะ จึงเป็นสิ่งที่ผู้ปฏิบัติมีเจตนาทำด้วยใจที่บริสุทธิ์ที่จะงดเว้นการกระทำที่ไม่ดีทั้งทางกาย วาจา แล้วก็ใจ เพื่อประโยชน์สูงสุดไม่ว่าจะแก่ตัวเองหรือว่าแก่ผู้อื่นนั่นเองค่ะ เมื่อเราเกิดความตระหนักรู้และไม่เห็นถึงประโยชน์จากความรุนแรงแล้วก็การทำลายชีวิต เพราะเห็นว่าความรุนแรงทั้งหลายอะค่ะ มันมาจากความโกรธ ความกลัว ความอยาก ความคับแค้น แล้วก็พวกความเชื่ออย่างงมงาย เราจึงตั้งปณิธานที่จะหล่อเลี้ยงความเมตตากรุณา แก่สรรพสัตว์บนโลกใบนี้ โดยตั้งใจที่จะไม่ทำลายชีวิต และไม่ปล่อยให้ผู้อื่นทำลาย ไม่สนับสนุนการกระทำใดๆที่ก่อให้เกิดการทำลายชีวิตเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นไปด้วยความคิดหรือว่าการดำเนินชีวิตประจำวันของเราก็ตาม การรักษาศีลข้อที่1จึงเกิดขึ้น เมื่อเราเกิดความตระหนักรู้ถึงความทุกข์จากการหาผลประโยชน์ส่วนตน การลักขโมย การกดขี่ข่มเหง และความอยุติธรรมต่างๆ การหาความสุขโดยวิ่งตามหาอำนาจชื่อเสียง และก็ความร่ำรวย จะนำไปสู่ความทุกข์แล้วก็ความสิ้นหวัง รวมถึงตระหนักดีว่าความสุขที่แท้จริงอะค่ะ มันไม่ได้เกิดมาจากภายนอก แต่เกิดขึ้นมาจากภายในจิตใจของเราเอง ทำให้เกิดการฝึกที่จะดำเนินชีวิตด้วยความพอดี ทำให้เรามีชีวิตอย่างมีความสุขได้ในขณะนี้โดยไม่เบียดเบียนผู้อื่น การรักษาศีลข้อที่2จึงเกิดขึ้นเมื่อเราเกิดความตระหนักรู้ถึงความทุกข์จากการประพฤติผิดในกาม การไม่เห็นผลประโยชน์อันแท้จริงจากการไปแย่งชิงของผู้อื่น ด้วยความตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี รวมถึงตระหนักรู้ดีว่าการมีเพศสัมพันธ์ที่เกิดจากความใคร่โดยปราศจากความรักที่แท้จริงนั้น จะนำความทุกข์ ความแตกแยก ความร้าวฉานมาสู่ตัวเราแล้วก็ผู้อื่น สร้างความเดือดร้อนทั้งทางกายแล้วก็ทางใจ ซึ่งมันไม่ใช่ความสุขที่จริงแท้ถาวร การรักษาศีลข้อที่3จึงเกิดขึ้น เมื่อเราเกิดความตระหนักรู้ถึงความทุกข์ และไม่สามารถหาประโยชน์จากการกล่าวถ้อยคำที่ขาดความยั้งคิด กล่าวโทษผู้อื่นในสิ่งที่ไม่จริง การสร้างความแตกแยก สามัคคี รวมถึงตระหนักรู้ว่าคำพูดของเราเนี่ยสามารถที่จะสร้างทั้งความสุขแล้วก็ความทุกข์ให้กับผู้อื่นได้ ซึ่งถ้อยคำแห่งความจริงตามกาลเทศะเนี่ยมันมีคุณค่าเสมอ การรักษาศีลข้อที่ 4 จึงเกิดขึ้น เมื่อเราตระหนักรู้ถึงความทุกข์ และก็ไม่สามารถหาประโยชน์หรือความสุขจากการที่เราไปเสพหรือบริโภคของที่ทำให้เราเนี่ยขาดสติทั้งยังทำลายสุขภาพของเราให้เสื่อมโทรมลงก่อนวัยอันควรอีก จึงทำให้เราหลีกเลี่ยงบริโภคอาหารที่มันเป็นอันตรายแล้วก็เป็นพิษต่อร่างกายของเรา รวมถึงการตระหนักรู้ที่ว่าถ้าเกิดเราขาดสติยั้งคิดแล้ว มันจะก่อให้เกิดการกระทำที่ไม่ดีต่างๆตามมาอีกนับไม่ถ้วน ซึ่งมันอาจจะไปสร้างความเดือดร้อนไม่ว่ากับทั้งตนเองแล้วก็กับผู้อื่น การรักษาศีลข้อที่ 5 จึงเกิดขึ้นค่ะการถือศีลเหล่านี้นะคะ มันไม่ได้ทำให้เกิดความอึดอัดกับผู้ที่เขาปฏิบัติกันแบบเป็นวิสัย เพราะนี่คือสิ่งที่เขาทำกันเป็นปกติในชีวิตประจำวันของเขาเองอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นจริงๆแล้วอะค่ะ ศีลเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อบุคคลนั้นๆนะคะ เขาตระหนักรู้ถึงบาปบุญคุณโทษของการกระทำเหล่านั้นเนี่ยด้วยตัวของเขาเอง การปฏิบัติและการถือศีลจึงเกิดขึ้น ตราบใดที่บุคคลเหล่านั้นนะคะ เขายังไม่มีความตระหนักรู้ถึงบาปบุญคุณโทษเหล่านั้น ไม่มีทางที่การรักษาศีลจะบริสุทธิ์ได้ และก็ไม่มีทางที่เขาจะทำกันอย่างเต็มใจด้วยค่ะ และนี่คือเหตุผลทั้งหมดนะคะว่าอะไรที่ทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยมาอยู่ในจุดที่จะต้องถือศีลได้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะได้อยากจะบอกกับทุกคนว่าถ้าเรานะคะมีความรักแล้วก็ความเมตตาให้กับผู้อื่นนะคะ การปฏิบัติการถือศีล5เนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ง่ายดายกับเรามากๆ ยังไงเนี่ยขอให้ทุกคนใช้ชีวิตประจำวันนะคะ ด้วยความรักแล้วก็เมตตาต่อผู้อื่น แล้วก็ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะคะสำหรับวันนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ